สวัสดีครับมาพโกับก็ผมอีกแล้วครับทางปุ๊บปั๊บเที่ยวครับทางช่องเซเว่นชาแนลครับวันนี้ผมและครอบครัวครับจะพาทุกคนไปเที่ยวตลาดน้าโอ๊ปปอยที่สวนพึ่งครับวันนี้ก็จะมีน้องสาวคนสวยขับรถให้ครับนี่ครับเราด้านหลังก็จะเป็นน้องอีกคนนึงนะครับแล้วก็เป็นน้ากับแม่ผมที่อยู่ด้านหลังนะครับถ้ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตลาดน้าโอ๊ปปอยเลยครับครับ ตอนนี้เราก็ถึงตลาดน้ำโอปล่อยแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆนะครับว่ามันมีอะไรบ้างตามพวกผมมาเลยครับ One, two, three, four. เป็นไงบ้างครับพาไปดูในตัวตลาดโอปล่อยไปแล้วเป็นยังไงบ้างถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับเรามาดูกันว่าทริปหน้าผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อ